Google ไปทำไมอะลูก จะลงไปทำไม ฮะ จะลงไปทำไมครับ ลงน้ำนี่ก็ได้ลูก ลงน้ำนี่ก็ได้ เสียงหมามันเห่าที่ไหนอะลูกเอ้ย ฮะ หมามันเห่าที่ไหน หาอะไร นั่งคุมเครื่องเหรอ ฮะ นั่งคุมเครื่องเหรอ ไปกลับบ้านเถอะ กลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวเดินไปอีก สองรอบแล้ว จะไปไหนอ่ะ อ่ะ จะไปไหน จะเอายังไง จะเอายังไงก็ไม่เอาเนี่ย หืม ไป ลีลาเยอะเหลือเกินเนาะไปดม ใบข้าวอีก ดมหรือกิน กินแงบแงบ กินเปล่า กินแงบแงบ กินน้ำค้าง โอ้ยกินยอดหญ้าจะไอ้น้ำค้างยอดหญ้าจะได้เสียงดีลูก อะไรอะดูให้แม่ด้วยนะ อะไรวะ อะไร หืม มองข้างหลัง เธอนี่หล่อเหลือเกิน หืม Google มองเธอข้างหลังนี่เธอหล่อมากเลย มองข้างๆ โอ้โห ปานดารา ไป หนูรอแม่ด้วยสิครับ เกิน รอแม่ด้วยสิ ปุ๊กเดินรอบนานี่ก็คงจะหลายกิโลอยู่นะ รอแม่ด้วย รอแม่ด้วยครับ คนหล่อ คนหล่อรอแม่ด้วย แล้วลูก ป่ะ เก่งมากนั่งรอแม่ เก่งจริงๆ ที่มันไม่เสมอกันเดินก็ โคงเคงโคงเคง ลงไปทำไม ลงไปไล่นก นกมันบินไปแล้วลูก มาเหอะ เร็ว ขึ้นมา ได้ไหมอะนก ได้ไหม หืม ลงไปอะได้ไหมนก ไป ครูเอ้ยครูเกิลเอ้ย ครูเอิ้น สมองไม่สั่งงาน กูเกิล เอ้ย Google เอ้ย แม่เดินไม่ตรงเลยลูก เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูนะ น่ะนกนะลงไปเต็มเลย ไปแล้ว มันไปหมดแล้วลูก เสียงอะไรอ่ะ อ๋อ พ่อตัดกล้วย นึกว่าเสียงใคร เสียงพ่อตัดกล้วยดังฉับ ฉับ ฉับ ไป กล้วยหักมุกเอามาให้ใครอ่ะ ชิว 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 ลงไป ลงไป ลง ลงแล้ว ลง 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 ลงไป เร็ว เออ ลงไป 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 ลงไปตะเปียกไม่เห็น เร็ว เออ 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 ลงไป เปียกไม่เห็น อืม เกินมาเหอะ เร็ว ตาหันมองแล้ว ตาหันมองแล้ว หนู ตาหันมองแล้ว เร็ว ไม่ไป ไม่ไป อืมยง ยง ดง ดง มานี่ กลับ กลับแล้ว ดง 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 สนุกเนาะ เออ ตามอง เกินมึงกลับไปมึงโดนแน่ ตะเปียกมองมึงอยู่ รู้เรื่องเปล่า ตะเปียกมองมึงอยู่เนี่ย เสียงไม่เต็มร้อยเลยเสียง ไปไหนอีกอะ ฉี่ เอาฉี่ก่อน ฉี่ เล่นน้ำแต่เช้าเลยยังไม่นี่เลยอ่ะเจ็ดโมงเลยอ่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปนะคะ Google เล่นน้ำอีกแล้ว Google เล่นน้ำอีกแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามชมนะคะ ขอบคุณจากใจจริง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปุ๊กด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ขอบคุณค่ะ